ยกเด้อบีมยกเด้อ ยกเลยให้ยักษ์ยก วางโชคลงก่อนอ้วน ซื้อซากมานะครับนี่ เรารับซื้อรถเก่าตาระวังโทรศัพท์ตกเด้อข้างหลัง วางตรงนี้เลยลูก วางขาตั้งเด้อแบงค์เด้อ ตัวนี้มันเวฟ 2005เนาะตาลเนาะ เอาซากมากองมา ทีมเครื่องอยู่หมดทุกอย่างไหมทีม ไหมทีม
พี่เคเบิล
เรามาต่อกันนะครับ ก็หลังจากที่ไปซื้อมาแล้วนะครับซากของเจ้าเวฟ100S คันนี้นะครับตูดแหลมนะครับปี 2005 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจอะไรชิ้นไหนนะครับก็ทักสอบถามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์กล่อง CDI นะครับคาบูนะครับก็ สนใจทักสอบถามได้เลยนะครับหรือจะซื้อไปทั้งหมดก็ทักมาคุยกันเลยนะครับ เพิ่งไปเอามานะครับตั้งแต่ ก่อนปีใหม่นะครับคุณลูกค้าให้ไปเอามานะครับเรายังไม่มีเวลาว่างได้ไปเอานะครับพอดีวันนี้เปิดร้านนะครับก็เลยให้เจ้าทีนกับเจ้าตาลเจ้าแบงค์ไปเอามานะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ก็ยังคงอยู่ครบทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องไฟ คอยบนนะครับ เสื้อสูบฝาสูบนะครับ สนใจทักสอบถามได้เลยนะครับ คันนี้นะครับเท่าที่ผมดูนะครับน่าจะเป็นรถของน้องๆวัยรุ่นนะครับ แกะ ชำแหละแต่งนะครับแต่งไปแต่งมาก็โอ้โหเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับ หัวเทียนนะครับนี่ เป็นกระตักเลยนะฮะ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับสนใจทักสอบถามได้เลยนะครับ ผมจะลงทั้ง3แพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ทางเพจนะครับแล้วก็ทางFacebook ส่วนตัวนะครับมาเซาะเมียนมุยนะครับผมสนใจทักสอบถามได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับปีใหม่สวัสดีครับผม